ฉันเป็นผู้ให้ที่จิตใจดี และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม จนสามารถดึงดูดเงินอย่างง่ายดาย สมองของฉันเป็นสมองเงินล้าน ที่มีแต่ความคิดสร้างสรรค์ สร้างแต่สิ่งดีๆ มีทรัพยากรมากมายมั่งคั่งเหลือเฟือเพื่อสนับสนุนให้ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ฉันสามารถสร้างงาน สร้างธุรกิจที่ดึงดูดเงิน ดึงดูดผลกำไรให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หลั่งไหลเข้ามาได้อย่างไม่จำกัด มากขึ้น มากขึ้น ยิ่งขึ้นอีก ฉันสามารถคิดพิจารณาตัดสิน ลงมือทำในการสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างแม่นยำ ฉันสร้างความสุข และความสุขก็หลั่งไหลเข้ามาที่ร่างกายของฉัน ทุกๆการกระทำของฉัน ทุกๆการลงมือทำของฉัน เป็นไปอย่างเหมาะสม เป็นไปอย่างสุจริต เป็นไปในทางที่ดีงาม เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ถูกศีลธรรม และสนับสนุนฉันให้ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ง่ายๆ สบายๆ ฉันสร้างเงิน สร้างรายได้ เพื่อการสร้างทรัพย์สิน และทรัพย์สินก็สร้างเงิน สร้างรายได้ให้กับฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนเข้ามาอย่างมากมายทุกๆวัน เข้ามาอย่างล้นเหลือ ส่งผลให้ฉันมีการต่อยอดการลงทุนต่างๆ เงินเพิ่มพูนมั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นอีก มากขึ้นอีก ฉันรักความคิดสร้างสรรค์ ความบันเทิงรื่นเริงใจ และความร่ำรวย เงินทองเป็นสิ่งที่ดี ฉันรักมัน ฉันสามารถบริหารจัดการเงินและทรัพย์สินที่หลั่งไหลเข้ามาทั้งหมดได้อย่างง่ายดายและยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ให้ที่จิตใจดี และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม จนสามารถดึงดูดเงินอย่างง่ายดาย สมองของฉันเป็นสมองเงินล้าน ที่มีแต่ความคิดสร้างสรรค์ สร้างแต่สิ่งดีๆ มีทรัพยากรมากมายมั่งคั่งเหลือเฟือเพื่อสนับสนุนให้ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ฉันสามารถสร้างงาน สร้างธุรกิจที่ดึงดูดเงิน ดึงดูดผลกำไรให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หลั่งไหลเข้ามาได้อย่างไม่จำกัด มากขึ้น มากขึ้น ยิ่งขึ้นอีก ฉันสามารถคิดพิจารณาตัดสิน ลงมือทำในการสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างแม่นยำ ฉันสร้างความสุข และความสุขก็หลั่งไหลเข้ามาที่ร่างกายของฉัน ทุกๆการกระทำของฉัน ทุกๆการลงมือทำของฉัน เป็นไปอย่างเหมาะสม เป็นไปอย่างสุจริต เป็นไปในทางที่ดีงาม เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ถูกศีลธรรม และสนับสนุนฉันให้ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ง่ายๆ สบายๆ ฉันสร้างเงิน สร้างรายได้ เพื่อการสร้างทรัพย์สิน และทรัพย์สินก็สร้างเงิน สร้างรายได้ให้กับฉัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนเข้ามาอย่างมากมายทุกๆวัน เข้ามาอย่างล้นเหลือ ส่งผลให้ฉันมีการต่อยอดการลงทุนต่างๆ เงินเพิ่มพูนมั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นอีก มากขึ้นอีก ฉันรักความคิดสร้างสรรค์ ความบันเทิงรื่นเริงใจ และความร่ำรวย เงินทองเป็นสิ่งที่ดี ฉันรักมัน ฉันสามารถบริหารจัดการเงินและทรัพย์สินที่หลั่งไหลเข้ามาทั้งหมดได้อย่างง่ายดายและยอดเยี่ยม